ต่อไปวันจันทร์นะลูกเรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันจันทร์ปีหน้ามีอะไรที่เราต้องแก้ไขปรับปรุงหรือควรระมัดระวังหรือควรเสริมเรื่องอะไรไหม บอกชื่อนามสกุลตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะคุณลูกขาโอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นของหนูนะคะในต้นปีหน้าหรือปีหน้านะคะจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกระทันหันกับหนูในชีวิตนะคะอันนี้คือข้อควรระวังสูญเสียคนเป็นที่รักแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุให้ระวัง2ข้อนี้นะลูกส่วนเรื่องงานเรื่องความรักของหนู เรื่องความรักนะคะ ใครที่รอคอยการกลับมาใครที่จะได้ชีวิตคู่ดีๆหรืออะไรก็ตาม ดีหมดนะดีหมดนะคะเรื่องความรักปีหน้าจะเป็นปีแห่งมงคล นะคะเรื่องความรักปีหน้าจะปีแห่งมงคลใครที่มีคู่อยู่แล้วระหองระแหงกันก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะเขาผิดพลาดอะไรไปก็จะเริ่มดีขึ้น นะคะส่วนเรื่องงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอาจจะได้รับโบนัส โยกย้ายงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่หรือทำอะไรที่ดีขึ้นใครคิดทำธุรกิจอะไรลงมือทำเลยลูกถ้าสมมุติตอนนี้ธุรกิจใครดาวๆอยู่ปีหน้าจะเป็นปีแห่งฟ้าใสฟ้าเปิดนะคะทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานนะคะสิ่งที่เสริมของคนวันจันทร์นะคะหนูติดอะไรเกี่ยวกับ การสวดมนต์ไหว้พระการงดเนื้อสัตว์หรืออะไรก็ตามนะคะถ้าหนูอยากขอพรอะไรเป็นพิเศษสำหรับคนวันจันทร์1ถือศีล 2งดเคี้ยวเนื้อสัตว์กี่เดือนก็ได้กี่วันก็ได้นะคะให้เราตั้งจิตสมมติเราจะทำธุรกิจหรือเราอยากได้ตำแหน่งหรืออะไรก็ตามให้เราตั้งจิตภาวนาเลยลูกขอตั้งจิตภาวนาต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ทวยเทพทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่ดูแลกายสังขารนี้ลูกขอตั้งจิตตั้งดวงจิตนี้ นะคะจะงดเนื้อสัตว์เบียดเบียนเนื้อสัตว์เพื่อเป็นอภัยทานถวายแด่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ทวยเทพทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่ดูแลกายสังขารนี้แล้วหนูขอบอกว่าธุรกิจที่ลูกทำลูกขอให้ประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขอ นะลูก ทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่มีคำว่าบังเอิญนะลูกมันมีแต่การที่เราตั้งใจทำนะคะ การทำบุญการไหว้พระการสวดมนต์การถวายของ ถามท่านมารับพวกนั้นไหมไม่นะลูกท่าน อิ่มทิพย์แล้วท่านอยู่สูงแล้วอ่ะท่านไม่มานั่งแบบต้องมากินน้ำที่เราไหว้หรืออะไรก็ตามแต่ท่านแค่มองมาว่าสาวกของท่านผู้ดูแลผู้บูชาของท่านใช้จิตศรัทธาเท่าไหนอนุโมทนาบุญเท่าไหนนะคะลูกแม่ถึงบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์มีเวลานะคะไปถือศีล งดเนื้อสัตว์สวดมนต์ไหว้พระจะยิ่งเสริมเสริมเสริมและอีกข้อหนึ่งของคนวันจันทร์นะคะถ้าเรามีเวลาสัก 2-3 เดือนครั้งหรือเป็นไปได้เดือนละครั้ง ให้ชีวิตนะลูก ไปกรวดน้ำไปปล่อยปลาปลาต้องเป็นปลาหน้าเขียงเท่านั้นลูก แล้วก่อนที่เราปล่อยแล้วเปิดถุงสมมติมีหลายถุงแล้วเปิดถุงนึงแล้วก็กรวดน้ำนะคะกรวดน้ำลงไปในถุงปลากรวดบทสั้นนะลูกแล้วค่อยปล่อยเขาให้เขามีชีวิตที่ดีให้เขารอดปลอดภัย อนุโมทนาบุญด้วยนะอะไรเงี้ยนะคะแล้วหนูก็ค่อยขอว่าให้ชีวิตหนูหลังจากเนี้ย มีแต่คนอุปถัมภ์มีแต่คนช่วยเหลือเจอแต่แรงมิตรที่ดีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเวลาเราขอเราขอกว้างๆนะลูกขอโชคขอทรัพย์ในทุกทิศทุกทางนะคะก็สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะสำหรับใครที่รู้ว่าตัวเองแบบว่า ความรักจะดีกับไม่ดีหรืออะไรก็ไม่ดีทั้งๆที่ดวงมันต้องดีนะคะเกี่ยวกับความรักถ้ายังติดติดขัดขัดอย่างที่แม่บอกนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถ้าหนู อยากให้ตัวเองมีเสน่ห์ใครเห็นใครรักใครไม่เห็นใครเมตตานะคะแม่ก็อยากให้หนูมาเสริมตรงอัคนีตัวหอมก็ได้นะคะการทำอัคนีตัวหอมคือการทำเสน่ห์ให้ตัวเองการเสริมเสน่ห์เสริมความเป็นมงคลเสริมเมตตามหานิยมให้ตัวเองนะคะเพื่อให้ผู้ใหญ่ เอ็นดูเพื่อนฝูงเอ็นดู นะคะเพื่อนร่วมงานเอ็นดูหรือคนที่เรารักนะคะคนที่เรารักคนไหนที่เป็นของเราจริงๆเขาก็จะยิ่งรักเรามากขึ้นคนไหนที่ยังไม่มีคู่ท่านก็จะจัดสรรคนที่ใช่มาหาเราจริงๆไม่ใช่แค่คนชั่วคราวมาแล้วก็ไป ไม่ใช่มาเพื่อคั่นเวลาแล้วก็ไป เราเป็นมนุษย์นะลูกเราเป็นเพศหญิงเราเป็นเพศแม่เพศที่มีค่าจำไว้เสมอนะลูกว่าเรามีค่า เมื่อไรที่เรารู้ว่าเรามีค่าเราก็จะมีค่าแต่ถ้าเราทำตัวแบ่งเวลากับคนอื่นเราก็ไม่ต่างอะไรกับผ้าอนามัยที่ใช้แล้วก็ต้องทิ้งมีใครบ้างที่ใส่ผ้าอนามัยใช้แล้วเก็บใช้แล้วเก็บถูกไหมลูก แรงหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะ แต่แม่แค่อยากให้หนูมีค่า เหตุผลมากมายนะคะเหตุผลมากมายที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราความจำเป็นความทุกข์ร้อน นะคะ แต่เมื่อไรที่อยากเริ่มต้นใหม่มาหาแม่ลูก มาลงอัคนีตัวหอม มาหาคู่ของเราจริงๆนะคะมาตั้งจักกะในชีวิตมาทำเสน่ห์ให้ตัวเองให้ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเจ้านาย ไม่ว่าจะทุกๆคน ให้เขามาหลงเสน่ห์เราในความเป็นเราจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้ หนูมีแต่คำถามว่าทำไมอะไรเมื่อไหร่แต่หนูไม่เปลี่ยนแปลงไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่ที่หนูพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆ ทัก inbox หรือ มาดูดวงก่อนก็ได้ลูกว่าหนูต้องแก้ไขยังไงแม่ตอนนี้หนู เดินวนอยู่แต่ ในวงเวียนที่ออกมาไม่ได้สักทีอยากเลิกก็เลิกไม่ได้สักที มีแต่คำถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมทำไมแม่ถามหน่อยแล้วทำไมหนูไม่เปลี่ยน ทำไมนักแม่ถามมั่งทำไมไม่เปลี่ยน ทั้งเปลี่ยนได้ ทำไมไม่เปลี่ยน มาหาแม่ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู โอเคไหมคะคุณลูกสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ